ธัมมวิจยะ การสอดส่องธรรมหรือการวิจัยธรรม ถ้าไม่มีการสอดส่องธรรมไม่มีการวิจัยธรรม ไม่มีการพิจารณา เอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาพิจารณา ปัญญามันไม่มาการพิจารณาใคร่ครวญ จึงเป็นเรื่องสำคัญ ตรงนี้เป็นเรื่องที่ชาวพุทธเรา อ่อนแอตรงนี้มาก คือเราเพียงแค่นั่งหลับตาเราคิดว่านั่งหลับตาก็ทำให้เรา เอ่อประสบความสำเร็จแล้วแต่จริงๆแล้วการนั่งหลับตาเป็นเพียงแค่พื้นฐาน พื้นฐานที่เราจะ นำเอาความสงบ เอาความตั้งมั่นของจิตเนี่ย มาพิจารณาใคร่ครวญเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยเฉพาะในเรื่องของชีวิตและจิตใจของเราเนี่ย เราเคยยกเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาพิจารณาอยู่แล้ว เวลาเราทำงานเรารับผิดชอบเรื่องใดเราก็จะคิด พิจารณาพิจารณาพิจารณา จริงๆในชีวิตของผู้ทำงานเนี่ยเราก็ใคร่ครวญอยู่แล้ว แต่คราวนี้เราขยับมาอีกนิดหนึ่ง มาใคร่ครวญในเรื่องของธรรมะ ในเรื่องความจริงของชีวิต เช่นเวลาเรา เรานั่ง แล้วเราลองดูซิว่ากายเราเนี่ย มีสภาพเป็นเช่นไรประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วร่างกายเราเนี่ยเมื่ออดีตเป็นยังไง ปัจจุบันเป็นยังไงแล้วในอนาคตมันจะเป็นยังไง แล้วสภาพของความผันแปรเปลี่ยนแปลงนั้นแปลงนั้นอยู่ในธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ทรงตรัสไว้ในเรื่องของอนิจจังก็จะเกิดขึ้น กับเรา แล้วเมื่อเราใคร่ครวญไป โอ้ไปเจอใบไม้ มันก็จะพิจารณาให้เราเอง เคยอ่อนเคยเขียว แล้วก็ร่วงมาเป็นสีน้ำตาล เราเดินผ่านปุ๊บมันก็จะเห็นเลย เราเคยเห็นคนนี้ เมื่อก่อน เคยเป็นหนุ่มเคยเป็นสาว คราวนี้พอมาถึงตอนนี้ โอ้ นี่ชีวิตเรามันมีการเปลี่ยนแปลงไม่ไม่ใช่ที่เราจะไปบังคับได้ มันต้องมีอะไรที่เป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติมาทำให้เกิดความเสื่อมสลาย อันนี้มันเป็นเรื่องของการวิจัยหรือ ในการพิจารณาในการใคร่ครวญ นี่คือปัญญา ที่สมดังที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ชาวพุทธเราเนี่ยพยายามพัฒนาทางปัญญา ลองมาพิจารณาว่าไอ้สิ่งที่เรายึดแล้วเราทุกข์ อยู่ในใจเรานั้นน่ะ มันมีรากเหง้ายังไงแล้วเราควรจะจัดการกับมันยังไง กล่าวมาเพื่อให้ท่านทั้งหลาย ลองพิจารณาข้อธรรมข้อนี้ดูนะเขาเรียกว่าธัมมวิจยะ อยู่ในโพชฌงค์เจ็ด